เราก็จะมาแกล้งน้องทั้งสองคนกันค่ะ นี่มันตัวโตมาก
จอดจอดจอดนี่พี่
นี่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 รอยรถรอยรถ
พี่ผมกลับบ้านไงเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนโพนี่ค่ะ
โอมครับผม
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องอุ้มกับน้องอาร์ตนะคะ เราก็จะมาแกล้งน้องทั้งสองคนกันค่ะ
วันสำคัญแบบนี้ก็ต้องให้เขาจดจำสักหน่อยครับผม
เมื่อเช้า
เมื่อเช้านะครับน้องอุ้มใจเนี่ยเขาได้โพสต์ลง story ไปเรียบร้อยแล้วว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้เซอร์ไพรส์วันเกิดเขาสงสัยอยากโดนเซอร์ไพรส์อีกรอบครับผมแต่ที่รู้มาเนี่ยคือเขากลัวหนอนแบบว่าสิบกะโหลกเลย
เขากลัวมากแบบแค่หนอนตัวเล็กๆเขายังกลัวทุกคนก็คือวันนี้เราบอกเขาแหละว่าเราจะมาถ่ายคลิปแต่ที่จริงไม่ใช่เราตั้งใจจะมาแกล้งเขา
นี่ครับผม
เป็นเป็นหนอนที่เราซื้อจากแมคโครนะคะ
ดูฮะ
มันตัวโตมาก
ดูดิครับตอนนี้นะครับเรา challenge กล่องกระดาษ อี พี ศูนย์ของเราเนี่ยคือการให้น้องๆไปเล่นซ่อนแอบในกล่องกระดาษครับผมและที่สำคัญก็คือ
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ตัวสักคนเลยนะว่า
ว่าโดน
ว่าแบบโดนแกล้งเอ้ยจริงๆเราเตรียมกับทีมงานบางส่วนแล้วนะครับอีกบางส่วนยังไม่รู้อีกบางส่วนรู้
ใช่
ตอนเนี้ย พอยังเราอะได้ตัวประกันมาละสองคน
แมนเฮ้ยนี่มันเป็นแก๊งแก๊งโจรชะนีนี่หว่า
บ้าน่ะ
ผู้หญิงจะครองโลกแล้วว่ะ
ไม่ไม่
คนละฝั่งไม่ไม่ฝั่งไหมล็อกคอ
นั่งลง
จะปาจะปา
โอเคโอเคเออเอาอย่างเงี้ย
เอาไว้เอาไว้หัวบันไดนะเข้าไป
แต่ตัวนี้อยู่ข้างบันไดนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวบอกให้เอาคนตัวเล็กๆก่อน
ถูกปะกล่อง entertain ตัวเอง
ให้กล้อง entertain ตัวเองก่อนมาฝั่งนี้ดีกว่าไหม
พอแล้วพอแล้วฝั่งนี้พอแล้วสามตัวเลยอยู่ดอกกันเข้าลงไปคือ
ลงไป
ลงไปแล้วก็เข้าไป
เออ
ทุกคนถ่ายตัวเองด้วยนะโอเค
เอาเป็นว่านะฮะมากดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนแกล้งน้องสองคนนี้ให้สำเร็จให้ได้ครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรารอสัญญาณนะครับว่าข้างในเขาจะ
พร้อมหรือยัง ได้ยินเสียงเดี๋ยวเราไปเล่นตามแผนของเราดีกว่าค่ะโอ้โหเงียบมากเฮ้ยนี่ไง
นี่ครับผม
นี่คือตัวประกันก็คือเมื่อกี้กติกาของเราก็คือให้หมุนวงล้อว่าใครจะได้เป็นตัวประกันซึ่งได้อาร์ตกับพี่ฟิวสองคนเฮ้ยทำไมได้ยินเสียงอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
คือประเด็นคือว่าอันนี้ง่ายเลยครับผม รอบแรกมาเป็นชายทั้งสองคน
ง่าย
แค่เราแค่ฟังเสียงนิดนึง
ก็รู้แล้ว
ก็รู้แล้วว่าเป็นผู้ชายไม่มีทางหรอกครับเสียงผู้หญิงจะดัดเป็นผู้ชายไหนอ่ะพี่ไม่ลองดัดเป็นผู้ชายดิ
สวัสดีค่ะ
ก็รู้อยู่ดีว่าเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง อะไรอ่ะ
ในเกมครั้งนี้นี่คือแบบว่าเราจะต้องดูว่า ใครอยู่ที่ไหน
อันนี้หรือเปล่านะ
มีมีคนขยับกล่องด้วยครับผมตอนนี้เราเราเห็นละ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะใครดุกดิก
เฮ้ยเฮ้ย มีการขยับกล่องหนีครับผมมีการขยับกล่องหนี
ทำไมสั่นทำไมสั่นสั่นน่ะ
เฮ้ย โอ้โห
ทำไมสั่นสั่นน่ะ เฮ้ยกล่องนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยกล่องนี้ป่ะ เฮ้ยเสียงมาจากทางนี้
ทางนี้เอาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
โอ้โหแน่นเลย นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ในกล่องนี้
จริงเหรอ
จริง
หายแล้ว เอ้า
ทางนี้
ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนอยู่รอบเราหมดเลย
เออ
ตะกี้กล่องนั้นเนี่ยกล่องไอ้สีเหลืองๆเนี่ยขยับจังเลย
กล่องนี้หรือเปล่า เนี่ย พี่ได้ยินเสียงไหม คือ มีเสียงกล่องขูดกล่อง
เออ โอ้โหอ่ะพี่นี่กล่องนั้นไหม
ไหน
กล่องนั้นกล่องนั้นชัวร์
กล่องนี้เหรอ
เออเออกล่องนั้นกล่องเหลืองเนี่ย
กล่องเหลืองเนี่ย
ที่มันต่างกันเนี่ย
ใคร
เพราะว่าเมื่อกี้ขยับเมื่อกี้ขยับเยอะมากบอกเลย
แอบเห็นเท้านิดนึงอ่ะ
ใช่
แอบเห็นเท้านิดนึงอ่ะไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าใคร ลองลองลองเอาเฮ้ยเราต้องเงียบ
เฮ้ยเราต้องฟังเสียงหายใจ นั่นนั่นบอกว่าอย่าเพิ่งส่งเสียงยังไม่ได้เลือกเลย
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เอ๊ะรู้กล่องนี้เปล่า
เฮ้ยทำไม เฮ้ยขยับขยับกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
เฮ้ยเราว่าอยู่กล่องนี้นะ
เมื่อกี้นี่ได้ก่อนออกไปได้ยินว่า อยู่ใกล้กล้องไว้ถ้าเป็นตากล้องต้องเป็นตากล้อง เออ
หรือว่า
ตอนนี้ได้หนึ่งกล่องได้สองกล่องแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราต้องใช้ความเงียบในการฟังเสียงครับอันนี้อันนี้ จำเป็นจริงๆกล่องนี้กล่องนี้ก่อนกล่องนี้ก่อน
ๆเขาว่าอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยคนนี้ฟังคนนี้ฟัง ฟัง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 
เฮ้ย เขาไม่เสียง
ประเด็นคือว่า เสียงไม่ใช่เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายครับผม
เป็นเสียงใคร
เขาขากเสลดอยู่ฮะ มามามาตรงนี้ตรงนี้
อันเนี้ยเขาว่ามี
อันนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้มี
เนี่ยกล่องเนี้ย
ตัวนี้มี
เออ
มีแน่นอน
เขาว่ามันมีแน่นอน
เอออย่าเพิ่งเดาอ่ะเราเลือกเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาห้านาทีแล้วนะครับเพราะไม่งั้นเราจะเสียเวลาจนเกินไปครับผม ขยับตรงนี้ดีกว่า
ว่าแล้ว
นอนแตกอุ้มเดียวนอนแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ออกดันมาทำไม
Happy birthday
งานมงคลวันเกิด
เดี๋ยว
ใจ อาร์ตี้ว่ะ
สตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
แต่น้องตายมาแล้วน้องแช่แข็ง
เออน้องแช่แข็งซื้อแบบแช่แข็งมาแล้วเรียบร้อย
ที่ที่จริงอ่ะเป็นหนอนที่กินได้ค่ะทุกคนทุกคนก็อย่าดราม่านะคะ เราไม่
เดี๋ยวเราจะเอามาปาร์ตี้กันคืนนี้
เราจะมาทอดให้ทุกคนได้ริม
เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาดีกว่าเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันดีกว่าครับผมมาเมื่อกี้อุ้มเป็นยังไงบ้างอะไรหล่นเป๊ะแปะเป๊ะแปะเมื่อกี้รู้สึกไหมฮะ
รู้ว่าต้องแกล้งแน่นอน แต่ว่าไม่เห็นว่ามันคืออะไรก็เลยไม่ได้แบบตกใจ ทีนี้มันลงมาเรื่อยๆแล้วเฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบหนอนจะหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นเหมือนหนอนอ่ะ
ตรงนี้
เลยแบบกระตึงเลยไม่สนเลยกงกล่องอะไร
ใครเป็นคนทำรู้ไหม
นี่
ไม่ใช่
เขาโดนมาฝ่ามือ แป๊บนึงนะพี่โอมกำลังแบบไปเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์
ฮะนี่คือของเซอร์ไพรส์น้องจริงๆครับผม
อันนี้ไม่ได้เหรอครับเพดิกี
ของเป็นสปอนเซอร์เออดูสภาพก่อน วันเกิดคนเอาอาหารมามาให้ เซอร์ไพรส์ครับผม
พี่ปอกมา
นี่ครับผมนี่คือของขวัญนะฮะที่เราจะมอบเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องอุ้มนะฮะเป็น
น้องอุ้มใจ
น้องอุ้มใจนะครับ
ไม่รู้ชอบหรือเปล่า อันนี้ของน้อง
อ่า
จะใส่เดี่ยวหรือเปล่า
ครับผมแล้วนี่ครับผมก็คือว่าแบบช่วงนั้นเราไม่ค่อยมีเวลาฮะ
เดี๋ยวเขางอน
เดี๋ยวเขาจะงอนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่พิวฮะให้ย้อนหลังให้เป็นกระเป๋าฮะพอดีว่าเขาเห็นตลอดเลยไปไหนก็เอาเอาไว้ตรงนั้นตลอดเลย
เฮ้ย
โอ้ยรวยจัง โอ้โหร้อนมาแล้ว
โอ้ย ตกใจเอาอันนี้มาเก็บ
อันเนี้ยคืนเนี่ยคืนเข้าไปอ่ะเนี่ยแหละ
เดี๋ยว
ว้าว
อะไรฮะ
อู้
อะไรฮะ
We are the champion โอ้
สวยเลยอ่ะ
ว้าว
คอนเวิร์ต
ขายทุเรียนหน่อยขายทุเรียนหน่อย
นี่คุณจิ้มแล้วต้องซื้อนะ
โอ้โห
กล้อง speed ยังครับกล้อง speed ยัง
speed ครับ
and action
ไป
เอาไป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 
Action
อยากเอาปากกาให้ไหลมาขีดตัวเองไว้ ฉันจะได้เป็นข้อความสำคัญ
เบลเบลเบลต่อให้คิดให้ไหลแต่เธอก็ยังมองข้ามฉันต้องทำอย่างไรเธอถึงจะมามองกันเจ้าไปเจ้าไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ยังไงก็ฝากกันนะครับอวยพรวันเกิดให้กับ
พี่อุ้มใจกับพี่อาร์ตด้วยนะคะเป็นตากล้องของเราชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
มอไซค์ไปไหนไม่รู้อ่ะ
มอเตอร์ไซค์ใครมอเตอร์ไซค์ใคร ฮะ ว้าวก็กุญแจอยู่กับใคร
อยู่กับ
โทรศัพท์โทรศัพท์
เจ้าเขาจอด
คุณเอามอเตอร์ไซค์ไป
จอดไว้ไหน ล็อกคอหรือเปล่า
ล็อกคอไหม
ไปนู่นแล้ว
เจอไหมเจอไหม
จริงไหม
เจอ
ทำไงดีครับ ตอนนี้นะครับเราออกมาเซอร์ไพรส์ข้างนอกครับผม เพราะว่าเราได้ทำการแกล้งอุ้มไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่อาร์ตครับยังไม่ได้แกล้งครับผม เราจะเอารถ รถมอเตอร์ไซค์สุดโหดของเขานะครับไปซ่อนครับผมเลือกโลไว้ก็คือ นู่นต้นไม้ตรงนั้น
ไม่พี่อุ้มมันหายจริงๆเมื่อเช้าผมจอดไปตรงนี้ดูรอรถก่อน
เออเผื่อมีนี่ไงนี่นี่นี่
จอดจอดจอดนี่พี่
นี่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 รอยรถรอยรถนี่
ใช่รอยเท้าหลายคน
เออใช่ใช่
อ่ะดูอ่ะอ่ะอ่ะปกติออฟฟิศจอดไหนดูดูอุ้มดูก่อน
ใช่นู่น
ปกติจอดนี้จอดปลอดภัยแล้วแล้วดูมุมนี้ดิจอด
แล้วไปจอดทำไมตรงนี้
โอ้โห
คือตามรอยไปไหม
มอเตอร์ไซค์หมดเลยเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
ตามไปทีละรอย เอารอยนี้ก่อนเอารอยนี้ก่อนรอยนี้ก่อน
น้องมันจะร้องละ
โอ้ย พี่ผมกลับบ้านไงเนี่ย รถผม
พี่ก็นึกว่ารถ
นี่นี่นี่
เอ้า
พี่พี่แกล้งผมเนี่ย
แกล้งนี่ไปแกล้งตรงไหน
เอ้า
เฮ้ย
ก็มาอยู่อะไรตรงนี้
ใจสั่นเลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์
ทำไมมันเซอร์ไพรส์หลายอัน ใจสั่นจริงๆกราฟใจสั่นกราฟรัว
กราฟเลย
มึงโดนไงล่ะเพื่อนรัก เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เราเห็นเรามีวิดีโอ
โอ้ย
ขอได้คอนน้ำผม โอเคครับผมก็เป็นการสบายเล็กๆน้อยๆนะครับรถหายนะครับเนาะเมื่อกี้ตาจะมาว่าใจแบบไม่อยู่กับนี้กับตัวเลย
เขาจะไปแจ้งตำรวจแล้ว พี่ฮันบอกแจ้งตำรวจ
แสบมากครับ
กลับกันกลับ
แล้วก็เห็นกลับด้วย
หันมานี่ดิหันมานี่ดิถืออะไร ถือไปถือมาทำไมเนี่ย ถือไปถือมาทำไมเนี่ยซ่อมเนี่ย
กินเค้กครับกำลังกินเค้กอยู่